เฮ้ยนี่เบคอนที่อยู่ตรงนั้นน่ะ
ฮะเรียกผมหรือเปล่าครับ
ใช่แล้วนายนั่นแหละฉันขอวาดรูปนายหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้อยู่แล้ว แต่ว่าต้องวาดออกมาให้มันเหมือนเลยนะ
ฮ่าไม่มีปัญหาได้อยู่แล้วฉันจะวาดออกมาให้เหมือนเลยน้องๆก่อนจะไปวาดอย่าลืมช่วยกันกด subscribe ด้วยล่ะอันดับแรกสีที่ฉันใช้ก็คือจะเลือกเป็นสีแดงตุ่นๆแบบนี้เลย วาดรูปร่างออกมาเสร็จแล้วก็ถมสีแดงลงไปถมให้เต็มอย่าให้เหลือช่องว่างเลยนะ แจงแจ๋วอย่าลืมนะถ้าเกิดฉันวาดเบคอนออกมาเหมือนสุดๆทุกคนต้องช่วยกันกดไลค์ให้ด้วยนะขั้นตอนต่อไปเลือกสีขาวมาวาดลายลงไปแบบนี้แล้วก็ทำเหมือนเดิมถมสีขาวลงไปอย่าให้เหลือที่ว่างหลังจากนั้นฉันก็จะเลือกใช้สีครีมทาลงไปให้แบบว่ามันดูแบบเกรียมๆนิดหนึ่งโอ้ยเอาละเป็นที่น่าพอใจเอานี่ดูซะให้เต็มตาเหมือนไหมล่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวก่อนเลย นี่วาดรูปอะไรของคุณครับเนี่ย
โธ่เอ้ยดูก็รู้ไม่ใช่หรือไงว่าฉันวาดเบคอนน่ะก็นายบอกฉันเองว่าให้วาดให้เหมือนน่ะไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงเลย
เฮ้ย ถึงผมจะแต่งตัวเป็นตัวละครเบคอนก็จริง แต่นี่มันคนละเบคอนกันแล้วปะโถเอ้ย
ถ้าน้องๆคิดว่าฉันวาดเบคอนเหมือนอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะ